PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อหาจากหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อวิศวกรนะคะ ที่อยากจะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมยา
ครับผม
หัวข้อหลักๆเลยก็คือเทคโนโลยีที่กำลังมาแรง ชื่อว่าการแก้ไข อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ Editing ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงกับการพัฒนายา โดยดูจากเอกสารแนะนำหลักสูตรนี้กันเลยนะคะ
ครับครับ การแก้ไข อาร์ เอ็น เอ ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ คือมันเป็นกระบวนการที่เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลทางพันธุกรรมนะครับ แต่ว่าทำกันที่ระดับ อาร์ เอ็น เอ
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันจะต่างจากการแก้ไข ดี เอ็น เอ ที่เอ่อหลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยมากกว่า ข้อดีมากๆของมันเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ข้อมูลถูกคัดลอกหรือ transcribe มาจาก ดี เอ็น เอ แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ทำให้เราเหมือนกับว่ามีโอกาสไปแก้ไขข้อผิดพลาด หรือปรับเปลี่ยนการทำงานของโปรตีนได้ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวพิมพ์เขียวหลักคือ ดี เอ็น เอ โดยตรงเลยครับ
อืม อืม
แล้วที่น่าสนใจคือธรรมชาติเองก็มีกลไกแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ผ่านพวกเอนไซม์อย่าง เอ ดี เอ อาร์ แล้วก็ เอ พี โอ บี ซึ่งเอ่อกลายเป็นพื้นฐานสำคัญให้เราเอามาพัฒนาเทคโนโลยีนี้ต่อยอดกันไปอีกครับ
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังหาวิธีใช้เครื่องมือที่ธรรมชาติมีให้อยู่แล้ว ในหลักสูตรเขาก็ลงรายละเอียดพวกเทคโนโลยีที่ใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในหลักสูตรก็จะพูดถึงอย่างเช่น การประยุกต์ใช้ระบบ CRISPR-Cas ที่ปกติเราใช้กับ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็นำมาปรับใช้จัดการกับ อาร์ เอ็น เอ โดยเฉพาะ หรือแม้กระทั่งการสร้างเอนไซม์สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่เลย ที่เลียนแบบการทำงานของ เอ ดี เอ อาร์ หรือ เอ พี โอ บี เพื่อให้มันแก้ไขได้ตรงจุดจำเพาะเจาะจงมากขึ้นไปอีก
คือจุดที่คิดว่าน่าสนใจมากๆจากที่ฟังสรุปมานะคะ คือมันดูมีความยืดหยุ่นกว่า แล้วก็อาจจะลดความกังวลเรื่องเอ่อการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรที่ตัว ดี เอ็น เอ ได้
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก
อันนี้น่าจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องความเสี่ยงไปได้เยอะเลยนะคะ
ครับผม แล้วศักยภาพของมันนี่คือกว้างมาก ๆ เลยครับ จากเนื้อหาหลักสูตรนี่ชี้ให้เห็นการประยุกต์ใช้หลายด้านมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการรักษาโรคทางพันธุกรรม ที่เกิดจากความผิดปกติเล็ก ๆ น้อย ๆ ใน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อย่างพวก เอส เอ็น พี เหรอคะ
ใช่ครับ พวก Single Nucleotide Polymorphism หรือ เอส เอ็น พี ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงรหัสแค่จุดเดียวนะครับ แต่อาจจะทำให้เกิดโรคได้ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง
ค่ะ
ไปจนถึงการพัฒนาวิธีรักษาโรคมะเร็ง โรคทางระบบประสาทหรือว่าโรคหัวใจเลยนะครับ
ยังมีอีกไหมคะ นอกจากโรคพวกนี้
มีครับ ยังรวมไปถึงการพัฒนายาต้านไวรัสหรือแบคทีเรียด้วย หรือแม้แต่เป็นเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีในช่วงที่ผ่านมา
อ๋อ จริงด้วยค่ะ วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ครับ แล้วก็ยังมีการนำไปใช้ปรับปรุงประสิทธิภาพของยาชีววัตถุ หรือว่าการบำบัดด้วย cell therapy ที่เรียกว่า cell therapy พวกนี้ด้วยครับ
โหครอบคลุมเยอะมากเลยค่ะ แต่แน่นอนพอนึกถึงการนำไปใช้จริง การผลิตยาพวกนี้ออกมาก็ต้องมีมาตรฐานควบคุมเข้มงวดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ การผลิตยังไงก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักของอุตสาหกรรมยาเลย
ค่ะ
ไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำสมัยแค่ไหน การผลิตที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัย อันนี้สำคัญที่สุด ซึ่งในหลักสูตรเขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้มากสำหรับวิศวกรที่จะเข้าไปทำงานใน field นี้ครับ
แล้วถ้าให้มองไปข้างหน้าล่ะคะ หลักสูตรนี้เขาฉายภาพอนาคตของ อาร์ เอ็น เอ Editing ไว้ยังไงบ้างคะ
อนาคตก็ดูสดใสมากครับ มีการพูดถึงการพัฒนาเครื่องมือให้มันแม่นยำขึ้นไปอีก ลดผลกระทบข้างเคียงที่ไม่ต้องการ หรือที่เรียกว่า off target effects
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การพัฒนาระบบนำส่งสารหรือ delivery systems นะครับ ที่จะนำพาส่วนประกอบที่ใช้ในการแก้ไข อาร์ เอ็น เอ เนี่ย เข้าไปสู่เซลล์เป้าหมายให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จำเพาะเจาะจงมากขึ้น
ฟังดูมีศักยภาพมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็น่าจะยังมีความท้าทายรออยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความท้าทายยังมีอยู่เยอะเลย ทั้งเรื่องทางเทคนิคเองอย่างปัญหา off target ที่ว่า คือการที่มันอาจจะไปแก้ไข อาร์ เอ็น เอ โมเลกุลอื่นที่เราไม่ได้ตั้งใจ
อืม ค่ะ
หรือความยากในการนำส่งสารให้เข้าถึงเซลล์เป้าหมาย ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่อยู่ครับ
และนอกจากเรื่องเทคนิคมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกมิติที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือประเด็นด้านจริยธรรม กฎหมาย แล้วก็สังคม หรือที่มักจะเรียกรวมๆว่า อี แอล ซี Ethical Legal Social Implications นะครับ
อ๋อ อี แอล ซี
ครับ เรื่องความปลอดภัย การเข้าถึงเทคโนโลยีนี้อย่างเท่าเทียม แล้วก็การกำกับดูแลต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากๆ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีเลย ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรแบบนี้ ก็ต้องมีความเข้าใจในมิติพวกนี้ด้วยครับ
สรุปได้ว่าการแก้ไข อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ Editing นี่เป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ มีศักยภาพที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์และเภสัชกรรมได้เลย การจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี ก็ต้องอาศัยความรู้แบบผสมผสานจริง ๆ ทั้งชีววิทยา ทั้งวิศวกรรมเลยนะคะ
คำถามสำคัญที่เอ่อน่าจะชวนให้เราคิดต่อก็คือ
ค่ะ
เมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้มันพัฒนาไปมาก ๆ จนอาจจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในอนาคตนะครับ ระบบหรือมาตรการกำกับดูแลทางสังคมแบบไหน ที่เราจะต้องเตรียมพร้อมหรือต้องสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับพลังในการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ